สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ
มีชื่อว่า
FC มาอันนั้นคือคาถาบูชาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะไทยแลนด์ไทยแลนด์
เอาร่มมาให้ค่ะแดดร้อน
โอเค
ร่มร่ม
โอเคไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยว คนอยากโดนแดด
อ๋อ อยากโดนแดดขึ้นไปเที่ยวชมได้นะคะ
เออคนอยาก
ข้างบนนะคะ
อืมน่ารักมาก
ค่ะ เอาคนละอันได้ไหม
เอาคนละอันคนละอันก็ได้มีมี
อ๋อ ไม่เป็นไร
เออคนอยากคู่กันเนาะ
ค่ะ
อันนี้จากประเทศอะไรครับพี่
อุ้ยน่ารักจังเลย
ฮะ ฮังการี
อุ้ยเพิ่งได้ยินนะ
โอ้ใช่
เพิ่งเคยได้ยินนะ ครั้งแรกที่มาจากประเทศนี้
ปกติไม่ค่อยได้ยินเนาะ
ค่ะ
ฮังการี
ฮังการี
ฮังการีอยู่ทางไหน
ไม่รู้
โอ้
อ๋อ มาทางแถวยุโรปโอ
ว้าว บอกแล้วโซนยุโรป้ ยินดีต้อนรับนะคะ
มีธูปนะคะ มีธูปมีพานบายศรีนะคะ
ห้องน้ำก็มีนะคะพี่ ห้องน้ำนะคะฝั่งด้านนี้
ก็เป็นองค์บริวารประจำวันเกิดค่ะ ถ้าถ้าเราเกิดวันไหนเราก็จะบูชาวันนั้นค่ะ
ตามนั้นเลย
ก็ท่องตามคาถาตามป้ายค่ะ
บริวารประจำวันเกิด
ก็มีธูปนะคะเก้าดอกนะคะ สามครั้ง
แบบนี้
อ่าแบบนี้แบบนี้
โอ้ย เสียงดังมากเลย
อ่าบนตีเป็นจังหวะ
สาธุ นี่อีกอันหนึ่งค่ะ จะได้เดินเที่ยวไม่ไม่แดดร้อน ค่ะ เดินเที่ยวได้นะคะ ดอกไม้ในสวนหรือว่านั่งเล่นตามศาลาได้นะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะคะแม่อะไรนะแม่จิต
เออ ผู้ใหญ่ใจดีแม่จิต
อืมแม่จิต
ท่านเห็นท่านคงจะดีใจ เออ ได้ร่มให้เอฟซี
ให้ร่มเอฟซี
ได้
เวลามาก็ได้ แดดร้อนเนาะ
อ่าแดดร้อนก็ได้กางร่มหรือว่า ฝนตกก็ได้กางร่ม
ฝนตกอ้าพอดีเลย ช่วงฝนตกอุ้ยแบบเหมือนนักท่องเที่ยวเดินเลยน่ะ
ก็นักท่องเที่ยวไง มาจาก
ดูนะ
มาจากไหนนะ
ฮังการี
ฮังการี มาจากแถวยุโรปโอ้
ฮังการีจากประเทศยุโรป แถบทวีปยุโรป
เออ
เออเนาะ
นี่ครั้งแรกนะที่
เคยได้ยิน
ที่ เอฟ ซี มาจากประเทศนี้เนาะ
อืม
อ๋อ รถเขาจอดอยู่ทางนู้น
นู่นรถทนอยู่นู่น
ความจริงน่าจะเอามาจอดข้างในก็ได้เนาะ
เออ มันอยากเข้ามาเพิ่นก็เลยไปเรียกรถไปจากนู้น
จ้า
เออ
เพื่อนก็ไปกราบพระนะคะ
เออ
เย็น ถ้าเฮาซื้ออันเอียงก็ข้าวเหนียวส้มตำมานั่งกินในศาลาเนาะ หรือว่ากับข้าว
ศาลามันก็เย็นนะคะพี่ ศาลาพี่บัวชมพูนะคะ นั่งเย็นสบาย บ้านมาตรงนี้ก็อยากไปเลบานอนเนาะ
เออ มันเย็น
เออ
ตรงนี้เย็นมากเลย อุ๊ย วันนี้ท้องฟ้าทำไมแจ่มขนาดนี้นะ
FC เยี่ยมชมคูณสายรุ้ง
ดูทีไรก็ไม่เคยเบื่อเนาะ
เออมันจะเบื่อยังเออ
ถ้าฝั่งโน้นออกดอกนี่จะสวยมากเลยนะมันมันจะเป็นประตูดอกไม้เลยนะ
เออ
นี่
ใช่มันเหมือนซุ้มเลยเนาะ
เออ
นี่ฮะ FC มันเป็นอย่างนี้เลยนะ
นี่แล้วดอกของมันก็หย่อนลงมาเป็น
งามเลย
เหมือนห้อยไว้ละโยยละย้อยละย้ายอะไรสวยงามขนาดนี้นะนี่ อุ้ยมันมีชีวิตนะแอนดูสิมันฮะ มันเคลื่อนไหวได้
เออ โอ้งาม สวยขนาด
นี่ถ้าต้นนั้นออกดอกนะโอ้ยคงจะงามมากเลยเหมาะจังเลยนะประตู
ไม่ออกแล้วไม่ใช่เหรอ
มันมันใบมันหมดมีแต่ใบ
เหลือแต่ใบ
ใบมันบังหมดแล้ว
ฟ้าอีกต้นหนึ่งอยู่นี่เลยใบหนาเลย นี่ร้อยลงมาข้างล่างแบบนี้เลย
ดูเท่าไหร่ก็ไม่เคยเบื่อเนาะ
นี่ค่ะทุกคน
คือมันสวย
นี่นะคะกำลังขึ้นอีกนี่ คืองามงาม นี่ค่ะก็เป็นดอกคูณนะต้นแรกนะคะที่อยู่ฝั่งตรงทางเข้านะคะด้านหน้าติดกับที่เปิดเครื่องเสียงนะคะ
เดี๋ยวนะคะมันจะห้อยระโยงระยางไปตาม
ร่วงโรย
มันจะออกไปตามกิ่งเนาะนี่ปีหน้ารับรองว่าออกดอกเยอะกว่านี้ค่ะ
ว่าเราก็ไม่ได้เป็นใครออกนะ
มันจะระโยงระยางไปนะ
ท่านเป็นคนเห็นนี่ไงโอ้ยสวยสวยสวย
ฮะ เออสวยอยู่แต่มันออกน้อยใบมันเยอะ
นี่โอ้โหใครบอกว่ายังไม่ออก
นี่ มันจะออกไปตามกิ่งตามก้านระโยยระย้ายไปเนาะ เหมือนห้อยไว้เลยนะ
เขาเอิ้นต้นอีหยังจ๊ะ
อ๋อคูณสายรุ้งค่ะ
คูณสายรุ้งค่ะสวยมากเลยนะคะเยี่ยมชมได้ค่ะ
หนูก็ว่าอยู่เอ้ามันก็คือดอกคูณแต่ว่ามันหนูบ่เคยเห็นสีนี้เนาะ
ค่ะคูณสายรุ้งมันจะมี
คูณสายรุ้งงามงามค่ะ
สีมันสวย จ้าสีสวยสีสวย
ค่ะสีมันสวยมาก
มีกลิ่นหอมอ่อนๆนำ
ถ่ายรูปได้นะคะ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะที่แวะมาเยี่ยมเยียนนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะโอ้น่ารักมากเลย
ค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ป้ายก็สวยเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขค่ะ
อืม อืม
ไปแล้ว
อนาคตต่อไปไม่แน่นะรถเราอาจจะเป็นรถแบบนี้
เนาะ
ใช่บางทีเราก็ไม่ได้เอารถใหญ่
แต่ค่อยอยากได้รถใหญ่เพราะว่ามันจะได้ขนของได้เยอะเวลาไปไหนมาไหนจะต้องเอาของ ทั้งเอาไปทั้งเอากลับเอาของมาขาย
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะซื้อใหญ่อยู่นะ
เออเพราะว่า
เออ
เพราะว่าเราจะได้ขนของจากกกอกมาขายที่นี่ไง
อืม
อันนี้มันเป็นรถส่วนตัว
เออแล้วแล้วก็เราก็คงจะมีรถส่วนตัวอย่างนี้แหละ
อ๋อค่อยจะเอารถครอบครัว
จ้ะ ถ้าถูกรางวัลก็จะซื้อสองคัน
ค่อยจะเอารถครอบครัว
บ๊ายบายจ้า
มาทั้งลูกทั้งหลาน
บ๊ายบายนะ
พร้อมทั้งอุปกรณ์พร้อมทั้งข้าวของนะคะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะ
อืม
เห็นไหมท่านมาเราก็ดีใจท่านจากไปเราก็คิดถึง
โอ้ คิดถึง อุ้ยเข้ามาเซลฟี่ตรงนี้สวยมากเลยนะแอน
ร่มกับสีเหลืองด้วยอากางสีเหลืองเลยดาดากางสีเหลืองเลยเออกางสีเหลืองอ่ะหนึ่งสองปึ๊บ
สวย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
โอ้โห
อืมอะไรจะมีความสุขขนาดนี้
อยู่ในดงเลยอยู่ในดงดอกคูณพี่หมวยชอบมากเลยพี่หมวยรอสก้า
เนาะ ยืนงงอยู่ในดงดอกไม้ เนาะ
นี่ถ้าพี่หมวยกลับมาโอ้โหเห็นดอกคูณแบบนี้รับรอง
ใครเห็นใครจะปฏิเสธได้
งาม
ก็ต้องชอบอยู่แล้วขนาด
เออ
แม่ดาดูทุกวันยังไม่เคยเบื่อเลยมาทีไรก็จะต้องพา FC ชมดอกคูณสายรุ้งก่อนทุกครั้ง
ไป
ปะ
อืม
นี่แล้วก็จะเห็นเหล่าผีเสื้อนะคะบินโบยบินหลากสีนะคะต่อไปนะคะ เนาะ
ดอกคูณ สวยงาม นะคะ นี่แล้วเราก็จะพา
นี่นะคะ ดอกไม้ในกระถางนะคะ อุ้ยกำลังงามแต่ว่าต้องรดน้ำนะคะ เพราะว่า ฝนตกก็จริง แต่ว่ามันอยู่ในกระถางมันแห้งไวนะมันอยู่ในกระถางมันแห้งไว โอ้โหมาดูกุหลาบ กุหลาบสีชมพู อันนี้คือธรรมชาติมัน มันก็เคลื่อนไหวไปตามกระแสลมนะคะนี่เหมือนมันมีชีวิต เหมือนมัน โอ้โหกุหลาบแดง ป๊าด สวยงามจังเลยกุหลาบแดงกุหลาบแดง กุหลาบแดง สวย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 กุหลาบแดง สวยงามเนาะ นี่ดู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 ดอกนี้ค่ะดอกนี้สวยกว่าเพื่อนเลย นี่ กุหลาบแดงสีแจ่มมากเลย ข้างบนนั้นเอื้อมไม่ถึง โอ้โห อันนี้ก็แข่งกันสวยนะคะนี่ดาวเรืองก็สวยบานชื่นก็สวยนะคะคอสมอสนะคะว่าไม่ออกดอกก็ยังออกดอกอยู่นะคะขนาดเขาบอกว่าเป็นดอกไม้เมืองหนาวออกเฉพาะหน้าหนาวนะคะร้อนมันก็อยู่ได้นะคะ ร้อนมันก็อยู่ได้เนาะอุ้ย แข่งกันสวยอุ้ยไปดูเห็ดนะคะ เราจะเก็บเห็ดไปแกงไหมเนาะนี่ หรือว่าจะเอาไว้ทำแนวไว้เฮ็ดแนวบ่ หรือจะเอาไปก้อยเหมือนมันก่อนนั้นน่ะ วันก่อนนั้นแม่ดาก็ก้อยนะคะก้อยเห็ดหรือว่า ซุปเห็ดหรือว่าลาบเห็ดนะ อืมดอกใหญ่เอาไปแกงก็ได้ ดอกไม้เลาะทางเดินนี้ก็สวยนะนี่ สีสันของดอกไม้ อุ้ยอันนี้นะ กลีบใหญ่ช่อใหญ่ ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลี มันสวยเข้ากันได้เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเราเดินไปแบบนี้ก็เห็นดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ ตรงทางเดินเนาะ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้แม่ดาสักห้านาทีนะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะเอ้า ดอกกระเจียวออกแล้วอุ้ยเดี๋ยวมันอยู่ด้านในเนาะก็เลยมองไม่เห็นเลยนะ คุณนะดอกกระเจียวมันอยู่ด้านในนู่นเดี๋ยวเข้าไปส่องดูสิ โอ้โหออกดอกอุ้ยดอกกระเจียวออกดอกแล้วแต่ว่าจนแก่จนเฒ่าแล้วเราไม่เห็นเลยเพราะว่ามัน อยู่ด้านในนะคะเห็นไหม มันอยู่ด้านในแล้วไม่ค่อยเห็นมัน สวยสวยสวย ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ